เอาสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมนะครับคลิปนี้พี่น้อง ก่อนที่สิไป เรียนรู้เรื่องว่านนะครับเรียนรู้เรื่องสมุนไพรกับป่าเขียวนะครับ ฝากพี่น้องส่งกำลังใจนะครับคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป่าเขียว เพื่อสิได้แนะนำเรื่องว่านยานะครับที่เอาไปใส่นะครับใส่ได้ท้องสามทางพุ่นละครับพี่น้องใส่ทางยาบ้างนะครับ เออใส่ทาง เอ่อเฮ็ดทำมวลสารพระเครื่องต่างๆนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ก็สอบถามนะครับมีเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผม อันนี้เป็นว่านมหาเมฆเด้อครับพี่น้องทุกท่านนะครับลักษณะว่านมหาเมฆนะครับจะเป็นต้น แบบนี้แหละครับพี่น้องเอาไปเป็นตัวอย่างเด้อนะครับไปเห็นอยู่ไสนะครับ ไปเห็นอยู่หมองใดนะครับอยู่น้ำไห้น้ำหน้านะครับ อยู่ในป่าในดงข้างหัวข้างสวนขุดมาปลูกนะครับผม โอ้มื้อนี้เป็นบรรยากาศครึมๆเด้อครับพี่น้องยังบ่เห็นแสงแดดอยู่นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นต้นแบบนี้นะครับจะเป็นต้นเลื่อยๆแบบนี้สีก็คือสีเลือดหมูเนี่ยนะครับพี่น้องเป็นสีเลื่อยๆขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยนะครับ แต่ว่าว่านที่คล้ายๆลักษณะเดียวกันนี่ก็มีหลายเด้อครับพี่น้องทุกท่านนะครับ บ่มันมีหน่อยเด้อยู่ในประเทศไทยเฮานะครับ แต่ว่าส่วนมากผมจะสะสมว่านสายลาวนะครับสายไทยก็มีคือกันนะครับ สายลาวก็มีสายไทยก็มีนะครับผม เลือกใส่เอาตามประสบการณ์ตามเฮาสืบทอดนำแต่พ่อแต่แม่เฮามาเด้อนะครับ ลักษณะใบเพิ่นสิมีสีม่วงๆเข้าไปจังซี่ล่ะนี่ม่วงเข้มๆเลยนะครับ นี่นะครับไปแต่ว่า มันสิมีสองแบบเด้อครับว่านมหาเมฆสิมีแบบมหาเมฆโบราณกับมหาเมฆ ธรรมดานะครับแต่ว่ากับโบราณทั้งสองน่ะนะครับแต่ว่าเพียงเพียงแค่เป็น เป็นความต่างของของสีของใบซื่อๆนะครับผม นะครับ บาดนี้เว้าพื้นการเอาไปใช้งานใช้ประโยชน์เด้อนะครับ ผมจะบอกนะครับ ถ้าพี่น้องสิเอาไปใช้ตามเรื่องความเชื่อนะครับผมความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องเอาหัวว่านมากินนะครับจะเกิดให้ทำให้อยู่ยงคงกระพันนะครับตามที่ความเชื่อเด้ออันนี้ แต่ผมก็บ่อยากแนะนำปานใดนะครับ เพราะว่าเฮาสิใช้ทางยาเสียมากกว่านะครับ ว่านมหาเมฆนี่นะครับ นำหัวของว่านมหาเมฆนี่นะครับผู้ใดที่เป็นเลือด บ่แล่นนะครับเป็นลมในลำไส้นะครับ แนะนำให้เอาว่านมหาเมฆไปต้มนะครับ ฤดูฝนนี่ให้เอาใบนะครับสักใบหนึ่งสองใบนะครับไปต้มดื่มน้ำนะครับ จะช่วยให้กระจายเลือดลมได้เป็นอย่างดีนะครับ ช่วยให้กระจายเลือดลมได้เป็นอย่างดี บรรเทาฮอด เรื่องไขมันอุดตันอุดหยังพู้นเด้ครับพี่น้องเพราะว่าเลือดมันสิไหลเวียนดีนะครับ อ่า ทำให้เลือดไหลเวียนดี แล้วก็แก้โรคกระเพาะลำไส้นะครับ ผู้ใดที่เป็นบ้าเลือดนะครับออกลูกใหม่ๆนะครับผู้ใดที่ออกลูกใหม่ๆนั่น บาดนี้ไปกินพิษ บาดนี้บางคนก็เป็นบ้านะครับก็จะเอิ้นว่าบ้าเลือดนะครับก็ใส่ว่านมหาเมฆนี่แหละเป็นตัวประสานนะครับแล้วก็ผสมกับว่านคันธมาลานะครับแต่ก็มีว่านอีก สองสาม อย่างนะครับที่ผสมกันนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือว่านมหาเมฆที่ผสม ต้มกินแล้วมันสิเซาเป็นบ้าเขาเอิ้นว่าบ้าเลือดนะครับ บ้านเฮาเอิ้นว่าคลำผิดกรรมกินเพิ่นบ่ให้กินก็ไปกินนะนะครับก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้เป็นว่านมหาเมฆเด้อครับพี่น้อง ผมปลูกไว้ถ้าเขาหวานเขายานะครับ คลิปนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ